ครับก็ขอสวัสดีครับเมื่อนี้ก็พบกับช่องบ้านสวนพรมสุวรรณครับ คือเก่า เอาขอบคุณผู้ใดที่มักเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน เมื่อนี้ก็อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าครับพี่น้องสิพาพี่น้องมาอัปเดตครับเกี่ยวกับ การปลูกต้นการปลูกผักหวานป่าครับผักหวานป่าที่ผมเคย ลงในคลิปไปเนาะ เมื่อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่า มันไปฮอดไสแล้ว วิธีการปลูกเป็นยังไงหลังจากปลูกมาแล้วสามปี ต้นผักหวานใหญ่ซ้ำใดแล้ว แล้วก็บางต้นพี่น้องบางต้นมันก็มีมีตายมีอย่างธรรมดามีการ ผมก็ได้มาซ่อมครับมาปลูกมาซ่อม เพิ่งลงซ่อมปีนี้ก็ลงซ่อมไปหลายต้นครับ แต่ขั้นตอนการซ่อมเนี่ยผมจะบอกไปฟังอีกเทื่อนึงครับการตอนการซ่อมนะครับ การซ่อมจะซื้อพันธุ์มาซ่อมไหม ก็ เมื่อนี้พาพี่น้องไปเลาะเบิ้งครับผักหวานสามปีที่ผมปลูกไว้ว่ามันมีมันใหญ่ซ้ำใดแล้วมันมีอุปสรรคปัญหาเลยนะครับนะครับคือปลาผักหวานที่ผม ที่ผมปลูกไว้ครับปลูกไว้หลายปีสำหรับมัน ลักที่เสียบนะครับโมเมนโมเมนถึงปลูกใหม่นะครับทั้งทั้งทั้งเก่าทั้งใหม่ นะครับ จะเสียบไว้สุดต้นครับ เนื่องจากว่า ผมเวลาผมตัดหญ้าขึ้นมาเอาผมใส่เครื่องตัดหญ้าครับ เดี๋ยวพอเห็นตั้งเทือกับตัดต้นผักหวานผมก็ได้เห็ดเห็ดไม้หลักมันเสียบคำไว้นะครับ เป็นแนว แนวที่ปลูกไว้ตั้งแต่สองสามปีที่แล้วครับเนี่ย ต้นใหญ่กับใหญ่ครับพี่น้อง ต้นใหญ่นี่ครับต้นน้อยๆก็ปลูกพร้อมกันครับสองต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกัน ถามมา ยั่งยั่งหลายบ่ผักหวานที่ปลูกไว้ยั่งครับยั่งเกือบกระหลายครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ตายก็มีมังมันว่านี่ครับที่ตายผมก็มามาเสริมใหม่ครับเนี่ย การเสริมของผมก็ เอาเอาใส่เบี้ยครับ เบี้ยหน่อยที่ พอเม็ดมาแล้ว มาปลูก แต่ก็ใส่ขวดน้ำขวดน้ำฝังลงในดินนะครับขวดน้ำเพื่อที่ การปลูกผักหวานนี่เป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ปีแรกนี่พยายามทนุถนอมเขาให้ผ่านพ้นไปแรกหนึ่งครับ หลังจากผ่านพ้นไปแล้วเฮาบ่ได้เบิ่งเขาหรอกครับเขาที่ของเขาเองคือนี่คือผ่านไปแล้วครับเนี่ย นะครับผ่านไปแต่ปลูกกันกันว่าไงท่านหมู่บ่ได้แต่ว่ากันถือว่าไงเพราะผมตัดหญ้าบางครั้งผมบ่เห็น ก็ตัดไปแต่ว่าก็บ่ตายนะครับ ตัดไปก็บ่ตาย ตัดไปนี่ก็บ่ตาย แต่ว่าเพิ่นก็ สิแตกขึ้นมาใหม่นี่คือลักษณะสิแตกขึ้นมาใหม่ปลูกปลูกข้อมันก็ต้นนี้ครับเนี่ย แต่ว่าถือตัดไปเนี่ยบ่เห็นต้นเพิ่นแต่น้อย แต่ขึ้นมาก็จะมีสองสามต้นซ้อนขึ้นมาครับบ่ตายคันคันหากได้ลงผ่านปีหนึ่งก็ได้ครับ ถ้ายังบ่ผ่านปีหนึ่งคันบ่คันตายคือตายภายในปีแรกครับ ตายภายในปีแรก ที่ตาย นะครับ ผมก็ ใส่น้ำครับช่วงแรกปลูกปลูกปลูกครั้งแรกนี่ เมื่อแรกที่ปลูกเขาต้องรดน้ำตลอดครับ แม่นฝนจิตตกผมก็ใส่น้ำรด เป็นประสบการณ์ที่เคยเห็นมาเนาะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ถือตัดมาบ่เห็น ปลูกพร้อมกันครับย่างย่างหลายครับพี่น้องอย่าบาบ่ย่างเด้อที่แรกผมก็ใจออกอยู่ ปลูกแล้วบ่เห็นมันมันบ่ขึ้นบ่หยังมันบ่ย่างบ่นี่คือจังผมผมตัดหญ้าไปมันตัดต้นมันขาด พอปีนี้มันพุ่งขึ้นมันพุ่งขึ้นสูงทีเดียวเลยครับ นี่ครับ อันนั้นต้นนั้นคือตายคือปลูกไม้นะครับปลูกไม้ นี่ครับคือต้นนี้ครับนี่ต้นนี้ก็ถือตัดสองเทือแล้วนี่ เนื่องจากบ่เห็น นะครับแล้วก็แตกขึ้นมากก็ได้ถ้าถ้าได้ผ่านพ้นปีหนึ่งไปแล้วต้นผักหวานเขาจะยั่งครับ เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองครับพี่น้อง นี่คือกันนี่นี่ก็ถือตัดด้วยกันครับเนี่ย ถ้าได้ติดปีนึงแล้วบ่บ่ตายครับบ่ตายยังได้ก็ยั่งนี่ครับเป็นยั่งผมจะปลูกเป็นแถวเลยครับต้นผักหวานผม แถวนี้จะเป็นการปลูกไม้เบิดครับช่วงช่วงตรง แถวทั้งใต้ลงมานี่ปลูกไม้เบิดครับ อย่างต้นไหนที่ตายผมก็เอาเสริม ก็ปลูกไม้แทน ครับที่มีหลักไว้นี่แหละผมจะญาติเวลาเวลาตัด ตัดหญ้าผมก็ยามผมตัดผมก็ได้ตั้งปากหลักไว้ นี่ครับต้นนี้ก็ถูกตัดนะครับเพิ่งแตกขึ้นมาปีนี้ ย่างเกือบเบิดครับ ตอนแรกอะโอ้คือเป็นแต่เฮ็ดยากแค่น้อเบิ่งเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเขาเจ้าเฮ็ดปลาผักหวาน แต่คือท้ออยู่ครับปีแรกที่ปลูกเพราะว่าปลูกไปแล้ว หลังจากผ่านไปปีหนึ่งเดี๋ยวหาต้นผักหวานบ่เห็นเลยครับ ตายบ่ยั่งดอกบางต้นครับบางต้นนี่ผม ผมนึกว่าตายแล้ว ผมก็เอาต้นน้อยต้นไม้มาเสริม มาเสริมพอขุดไปขุดไปเดี๋ยวไปทางข้างก็เห็นก็เห็นไปขึ้นมาเห็นเบี้ยขึ้นมาครับ นี่ครับตัวอย่างผมที่ยกให้เบิ่งครับนะ คือคือต้นนี้ครับเนี่ยผมผมที่แรกผมว่ามันตายแล้วเนี่ย ผมก็บ่เห็นผมก็ผมก็ไปขุดไม้เนี่ยเอาต้นนี้มาปลูกไม้นี่ปลูกแซมขึ้นมาไหม ปลูกปลูกต้นนี้แซมขึ้นมา พอถึงหน้าฝนมาต้นนี้ออกใบมาอีกก็เลย ก็เลยได้สองต้นเลยครับนี่ครับ นี่ครับ คิดบ่บ่ตายง่ายปานใดครับขอให้ผ่านพ้นปีแรกไปก่อน สรุปสวนผักหวานผมกับปีนี้กับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับประสบความสำเร็จ เนื่องจากว่า ปลูกรอบเมืองแล้วว่ามันสิบ่ได้ผลมันก็มันก็ถือว่าได้เกิดไงครับนี่ให้ต้นผักหวานปลูกครับต้นนี้ก็ได้ นะ ตอนแรกมันบ่ไงหรอกครับมันจะมันเนื่องจากขั้นได้แตกเนาะ หากเขาอาจจะท่านได้เลิกประมาณนี้ พอย่างก็ปีที่สองที่สามมานี่หากเขาจะเลิกแล้วเขาจะแตกขึ้นมาเองครับไม่เขาตัดต้นเขาลง เขาก็จะแตกขึ้นมาไงครับนี่ครับ ปีที่สามเหมือนกันครับต้นเนี่ย ปีหนึ่งปีสองผมตกใจเลยครับใจออกเลยนี่บ่อยากบาสิโอ้ยแมนบ่นอบาสิเปลี่ยนใจเพิ่นน่ะเปลี่ยน บาสิบ่เฮ็ด ต่อ พอตรงมาปีที่สามมาเบิ่งโอ้ภูมิใจเลยครับพี่น้อง ภูมิใจเลย เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่คิดว่าสิเฮ็ดปลูกผักหวานในป่านะครับอันนี้ของผมเป็นป่าเป็นป่าที่ผมอนุรักษ์ไว้ครับเนี่ย กับบ่ถึงกับ ทึบกับบ่ถึงกับห่างครับเอาให้พอดีครับผมผมหยิบเดือใหม่ไปพอดีนะครับเนี่ย เป็นป่าที่อยู่ในสวนของผมเองครับต่อจากบ้านผมลงมาเนี่ย นะครับ ผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับในต้นนี้คือมาปลูกใหม่ครับมาปลูกแทนที่ต้นที่ตาย กับบ่แม่นตายหรอกครับผมผมพลาด ผมว่ามันนึกว่ามันตายผมซ้อมซ้อมปีที่สองครับต้นเนี้ย ปีกายกับซ้อม บัดนี้ขุดลงไปมันปลายมันขาดซื้อครับโอ้เสียดายแห้งเห็นหาเห็นอย่างยังครบก็ได้ได้เปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนต้นไม้มาลง นี่ครับ บ้านสวนพรมสุวรรณครับฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องผู้ใดมาเกี่ยวกับพี่หน่วยเฮ็ดสวนกับผมฝากช่องนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ คลิปทั้งสิ้นแหละครับให้พี่น้องเบิ่งว่าอัปเดตทุกสิ่งทุกอย่างว่าเกี่ยวกับการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนผสมความสำเร็จซ้ำใด ความคืบหน้าไปฮอดไสกะสิ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกับพี่น้องก็กดติดตามไว้ครับ เพื่อผมเฮ็ดคลิปมาพี่น้องจะได้เห็น นี่ครับอีหลอกก็มีอีหลอกอีอีง่อมพวกนั้นนี่ อยู่สวนเฮาเฮาอนุรักษ์ไปกะกะบ่มีผู้ใดเข้ามาครับเฮาก็ เทครัวเฮือนเฮาแหละครับได้กิน นี่ครับภูมิใจหลายเห็นต้นแล้ว ปีที่แล้วนี่ครับเห็นบ่ต้นต้นนี่ปลูกปลูกที่แล้วนึกว่าเมื่อว่าตาย ต้นนั้นนึกว่าตายมาปลูกต้นนี้ใส่ต้นนั้นใหญ่ขึ้นมาเลยครับ <laughs> ต้นนั้นใหญ่ขึ้นมาเลยนี่ครับต้นนี้ผมปลูกปีกายนี่ก็ก็ติดอยู่ครับนี่ถือว่าติดแล้วแต่ว่าต้นต้นเก่าใหญ่ขึ้นมาอีกก็เลยเออได้สองต้นเลย เฮาใจฮ้อนบ่ได้ครับเฮ็ดกับต้นผักหวานจังซี่ใจฮ้อนบ่ได้ เนื่องจากว่าบางครั้งเขาว่าตายแล้วแต่ว่าปีหน้าเขายังเห็นขึ้นมาเป็นมันแตกขึ้นมาเองครับ นะครับตอนนี้ผมก็เอามาสามไม้นี่ครับ มาสามไม้ใส่ผมใส่ขวดน้ำน้ำครับเวลาผมสามผมพอผ่านหนาแรงหนึ่งเป็นประสบการณ์ของผมมาผ่านหนาแรงหนึ่งนี่มันต้องมันต้องให้น้ำช่วงหนาแรงก็บ่ถึงว่าให้ซุมือครับพี่น้อง อาทิตย์ละเทื่อคือสองอาทิตย์ต่อเทื่อหนึ่ง เขาเทน้ำลงมันก็สิซึมลงใต้เลยครับคันเขาเทเทิงมันจะมันจะบ่ใครซึม ผมทดลองเบิ่ง คันเฮาเฮาบ่ใส่ขวดจังซี่นี่ หนาแรงเฮาเทน้ำลงมันก็ลาดไปทางหน้าดินมันเหนียนมันก็บ่ลงไปทางใต้คันเฮาใส่ขวดไว้จังซี่มันก็สิขังอยู่ในขวดมันก็สิซึมลงทางใต้ได้ครับเพราะว่าเฮาฝังขวดไปทางใต้นํ เป็นประสบการณ์อีกข้อหนึงครับ คันคันว่ามันดีกับพี่น้องผู้ใดคิดสิเฮ็ดก็ไปทดลองเบิ่งครับผมเฮ็ดมาผมว่ามัน รอดครับต้นผักหวานมันก็หนาแรงมันก็โอเคเฮาบ่ได้หดซุมื้อหรอกครับพี่น้อง เฮาบ่ได้หดซุมื้ออันนี้สามปีกายนี่ครับเนี่ยปีนึงซ้ำนี่ครับพี่น้องคิดเอานี่ปีนึงได้ซ้ำนี่แหละ แต่ว่าคันปีนานี่พุ่งเลยครับเนี่ย คันคันนี้คือถือว่ารอดแล้วครับ คันปีนาแม่นแม่นสิมันสิปลายขาดมีแมงมากัดปลายขาดกับปีนาเขาจะแตกง่าขึ้นมาหลายเลย นี่ครับต้นนี้ภูมิใจเลยในสามปีครับได้ซ้ำนี่ผมภูมิใจหลายเลย เราหัวเราสวนยามมื้อเช้าพี่น้อง การที่เราได้เขาหัวเขาสวนเราก็ได้เราจะได้เบิ่งหลายอย่างปัญหาที่มันมีเราก็ มีเครือไม้เครือหยังเราก็ได้ออก เป็นความสุขของคนเฮ็ดสวนครับที่มาเห็นผลผลิตที่เจ้าของ เฮ็ดแล้วจะเริ่มงอกงามมีต้นมะขามป้อมป่าครับผมก็จงไว้ผมโบออก ไม้ป่าทุกชนิดที่อยู่ในสวนผมที่มันงามผมจะจงไว้ครับเนี่ยคือผมจะจงไว้ครับเนี่ย ผมจะบอออกไม่แดงไม่แดงไม่จะเอาไว้ครับ ในช่วงใดที่มันห่างๆนะครับความภูมิใจ ได้ผลแล้ว ปีกายนี่ใจออกแล้วเฮ็ดบนเนาะปีกายนี่ขึ้นในใจ นะครับสำหรับที่ ผลผลิตที่มีที่ได้กินปีนี้ก็ได้หลายครับต้นเนี่ย ต้นเนี่ยได้หลายครับผมเก็บกินได้หลาย ได้สองสามต้นนี่ก็ได้ไม่หลายเป็นโลสองโลอยู่ครับเนี่ยแต่ละ เก็บนี่ก็ได้ก็ถือว่าเก็บได้อีกอยู่ครับเนี่ยกำลังกำลังงามมือนี่ผมก็สิเก็บอยู่ดอก ต้นใหญ่เพิ่นครับ สำหรับปลาผมแห่งนี้ผมโอ้หักแห้งพี่น้องเห็ดกระไดหมู่บ้านก็มาเก็บเห็ดกระไดอยู่ เห็ดก็ออกเห็ดดิน เนื่องจากว่า ใบไม้ใบไม้ที่ที่ล้นมานี่ผมไว้ไฟปลาเขาครับสังเกตมั้งได้ครับได้ ไฟปลาบ่เขานี่ ใบไม้มันจะหนาครับมันจะเป็นมันจะมันจะเน่ามันจะเปื่อยมันจะเป็นปุ๋ยเลยครับนี่เห็นไหม มันจะเป็นใบไม้ที่ทับถมลงมาคันห่อปล่อยไฟไหม้นี่ มันก็คือบ่มีปุ๋ยนะไหม้มันก็คือไหม้ไปเลยนะครับพี่น้อง อันนี้เฮาเฮาว่าให้ไฟไหม้มันก็หนาเด้อครับหนามันจะกองกันมาหนามันสังเกตว่ามันจะเป็นปุ๋ยได้ชั้นดีได้ครับ นี่ครับตัวอย่างอีกอันหนึ่ง ปีกายนี้นึกว่ามันตายแล้ว เอาต้นนี้มาปลูก ต้นนี้มาปลูกต้นนี้แท่งขึ้นมาเนี่ยครับที่มันขาดเนี่ยมั้งครับเนี่ย ที่เงามันขาดเนี่ยแท่งขึ้นมาอีกก็ได้ได้สองต้นเลย ก็เลยว่าโอ้ยใจห่อนพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยก่อนว่าบางครั้ง ถ้าหากได้ลงดินแล้วผักหวานเนี่ย สันหากได้ลงดินแล้ว จังได้ก็บ่ตายครับ แม่นพานแรงไปก็ขึ้นมากับแตกขึ้นมาคือเก่าครับ นี่ส้มนี่ผมก็ว่ามันตายไปแล้วนี่บัดบัดที่มันขึ้นมาน้ำก้น ค่อยหูว่ามันยั่ง ที่อยู่เลาะทางนี่ก็จะจะจะตายจังน้อยแต่ว่าผมก็มาสอมแล้วนี่ผมมาสอมไปแล้ว นี่ครับต้นหนึ่ง เมื่อวานนี่ผมมาเสียเอามาสอมผมมาขุดนี่นะครับมาขุดหลุมไปแล้วเนี่ย ขุดไปขุดมาเคลียร์ไปมาไม่เห็นต้นนี้ทั้งคางนี่ที่ผมปลูกไว้ปีกายปีก่อนได้สองสามปีที่แล้วแตกงาขึ้นมาโอ้ยก็เลยบ่ได้ปลูกครับเนี่ย นี่ครับ ตอนแรกก็ว่าจะปลูกนี่แหละพอดีมาเคลียร์เบิ่งเอ้าต้นผักหวานยังๆอยู่ ครับ นะครับรอสวนยามมื้อเช้าครับพี่น้องเอ้ยกันพี่น้องมักพี่น้องได้กะกดติดตามไม่ได้ฝากช่องนะครับ ช่องบ้านสวนพรมสุวรรณ YouTube ครับพี่น้อง ฝากเนี่ย ช่องน้อยๆนะครับก็เฮ็ดเฮ็ดเกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้การเฮ็ดสวน ของผมสวนผมเฮ็ดหลายอย่างครับมีปลูกผักหวานไผ่กิมซุ่งเฮ็ดสวนลำไยครับตอนนี้กำลังสวนลำไยผมปลูกได้ปีที่สองนะครับปีที่สาม ข้างหลังในมือหนาผมก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกว่าสวนลำไยผมหอดใส่ละ แต่ว่าลงไปเบิ่งปีนี้เป็นหมากแล้วก็มีน้องไอ้ตัวน้อยๆก็ได้ นี่ครับสวน แล้วก็ยังมีสวนบักม่วง สวนบักม่วงข้างข้างล่างครับข้างล่างที่ผมข้างใต้ มันบักม่วงแล้วปลูกฝรั่งกิมซุ่งมันก็เอิ้นฝรั่งกิมกิมจูกิมจูเออกิมจู เสริมรองน้ำกับพ่อได้กินครับบ่ได้หลายสินี่ แล้วก็ไผ่กิมซุ่งก็เฮ็ดครับปีนี้ปีที่แล้วก็ได้หลายครับได้หลายอยู่ ปีนี้ผมว่ามัน มันปลาใหญ่ปวดสำหรับไผ่กิมซุ่งผมเลี้ยวออกเครื่องนึงก็จงไว้อีกเครื่องนึงอีกเครื่องที่เหลือผมคิดว่าพื้นที่ของผมผมเบิ่งแล้วว่า ปลูกลำไยมันขึ้นดีครับพี่น้องมันเป็นหินแล้วก็เป็นที่ลาดชัน ผมทดลองปลูกลำไยลองเบิ่งลำไยบ่ตายครับขึ้นดีผมก็เลยคิดว่าสิเฮ็ด ลำไยเพิ่มอีกจัก ไร่หนึ่งนี่แหละครับ จักไร่หนึ่ง ตรงที่เอาไผ่ออกไผ่กิมกิมซุ่งออก ไผ่กิมซุ่งมันอาจจะบ่ยั่งยืนผมก็เลยเจียไปเครื่องหนึ่งหลังจากผมปลูกสองร้อยกว่าต้นผมเลือกไปต้นร้อยร้อยต้น เนี่ยครับ ถ้าพี่น้องเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนครับสวนผักหวาน ผู้เขาเจ้าเคยเว้าให้ผมว่าผมเป็นบ้าปลูกผักหวานเขาเจ้าเขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าก็ยอมรับแล้วครับ <laughs> ว่ามันปลูกได้ดีตัวนี้ ว่าสันเพิ่นว่า นะครับมันมันเป็นที่ของผมมันเป็นที่ ที่ลาดเอียงครับที่ลาดเอียงเป็นที่หิน เป็นหินปนดิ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 นล้วนนะครับเป็น เป็นดินดีอยู่ครับ แล้วก็มีปลา จุดประสงค์สำคัญคือผมจะอนุรักษ์ปลาไว้เนี่ยปลาตัวนี้ผมจะ ผู้ใดมีปลาพี่น้องเอ้ยอย่าอย่าไปทำลายเด้อมันมีบางนี่ผมประมาณสามไร่สี่ไร่ผมผมอนุรักษ์ไว้นี่มีสุยางครับในนี่ กระรอกกระแตก็ยังมีครับ นกหนูกัน แรงโก้เนี่ยเฮ้ยกี้ปอมนี่ กี้ปอมนี่ก็มีหลายครับผมไว้คนเข้ามาแล้วก็ป้าหมองอื่นนี่ จากที่เคยมีเสียงจักรจันทร์ห้องนะบ่มีได้อพี่น้องสวนผมนะมีจักรจันทร์ห้องยามมื้อเช้ามื้อแลงมี แล้วผมก็บ่ทำลายผมก็สิยังยังบ่จับให้เขา ไว้คนเขามาบ่ยังไง เนี่ยครับ ผลผลิตของผม ผมคาดว่าอีกปีสองปีมันคงจะเต็มพื้นที่ระยะห่างผมนี่สามเมตรนี่จะมีต้นผักหวานทุกต้นครับเนี่ย ต้นไหนที่ตายผมจะเสริมไว้ตลอดครับผมจะผมจะบ่ให้ขาดตายเนี่ยครับมันจะระยะห่างสามเมตร สามเมตรจะมีต้นหนึ่งครับสามเมตรจะมีต้นหนึ่งระยะ มันต้นสามคูณสามจะต้องพอผักหวานต้นหนึ่งครับ นี่ครับ ต้นไหนที่ตายผมก็จะเอามาเสริมไป นะครับ ถ้าใหญ่แล้วเฮาก็สิคันมันคันมันใหญ่มีงามีหยังเฮาก็สิสามารถตอนได้คือจังสิอีกปีนึงผมก็สิได้ตอนได้แล้วเนี่ย ตอนออกได้ละ เฮาเสียความใจฮ้อนบ่ได้พี่น้องเฮ็ดสวนใจเย็นผมก็ประสบการณ์ของผมผมว่าบางครั้งผมใจฮ้อน บ่เห็นผมก็ขุดขุดบ่ลึงตึงตังเลย ว่าสิปลูกไหมนี่คือกันนี่ครับ ขุดหลุมว่าสิปลูกไหมนี่ครับพี่น้องขุดว่าสิปลูกไหม มันไปเลี้ยวไปไปเห็นต้นนี้ขึ้นมาเนี่ย <laughs> ตั้งขางขึ้นมาโอ้ยก็เลยบ่ได้ปลูกครับนี่เห็นไหม เนี่ยปีกายเดี๋ยวบ่เห็นนี่มันมันเครื่องตัดหญ้าตัดตัดตัดขาด ก็เลยว่าสิมาขุดหลุมปลูกนี้ มันมากก็มาเห็นตัวนี้ขึ้นมาเออก็ ใจชื่นขึ้นหลายครับดีใจแห้ง เนี่ยจังสีปีกายนี่ก็ปลูกไว้ก็ รอดพ้นแล้วกันขึ้นมาลักษณะเนี่ย ดอกกระเจียวก็มาปลูกดอกกระเจียวก็มีครับนี่คือดอกกระเจียวผมขุดมามาปลูกไปมันก็ไงครับ นี่ กำลังแตกขึ้นมาหลายครับดอกกระเจียวผมเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยได้เก็บนี่ครับผมไม่ค่อยได้เก็บดอกผมปล่อยปล่อยก่อนช่วงนี้ ดอกกระเจียวป่าครับพี่น้อง ดอกกระเจียวป่า มันบ่มีอยู่นี่ดอกตอนแรกผมก็ไปขุดมาปลูก เห็นข้าเจ้าไถเห็นให้อ้อยให้หยังผมก็ไปขุดเอานี่ครับดอกกระเจียว ขุดมาปลูก ก็ก็พอได้กินครับนี่นี่ครับนี่เห็นบ่ นี่ครับดอกกระเจียวป่าปลูกไว้เด้ครับเนี่ย บ่แม่นเกิดเองแต่ก่อนบ่มี อีหลอกคือกันครับอีหลอกผมก็อยากได้มาปลูกคือกันผมมาปลูกไว้ให้กันปีกายผมก็เอาเอามาปลูกแน่ เอาในในมันมาวานเนี่ยอีหลอกอีง่อมเพิ่นว่าปลูกเบิด เลยพาพี่น้องไปเบิ่งครับอีหลอกอีง่อมผมมันกับพ่อมี นะครับผมจะบ่ใครช่วงแรกผมจะบ่ขั้นได้ บ่ขั้นได้ถอนเพิ่นหรอกครับขั้นได้บ่ทันได้ลกเอาไปกินนี่ง่ายจังซี่ ฝากกันได้อพี่น้องเด้อช่องบ้านสวนพรมสุวรรณช่อง YouTube ช่องน้อยๆครับเพื่อเขาเฮ็ดก็ได้ ผู้ติดตามก็ยังบ่หลายดอกพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนะครับเพื่อที่ จะได้เฮ็ดคลิปนะพี่น้องเนาะการการปลูกป่าปลูกอนุรักษ์ป่าใหม่ ปลูกต้นไม้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาครับเฮ็ดทุกอย่างผมย้ายลาผมไปนั้นมานี่ผมก็ถ่ายให้เก่าครับถ่ายทุกอย่าง นี่ครับอีหลอกผม จุ่มเหนียวหากมันแตกครับที่แรกมันก็มีต้นใหญ่ต้นเดียวมันเป็นต้นปลาครับเนี่ย มาผมก็ซับหากออกนี่แตกได้หลายปีได้หลายแล้วครับปีนี้ออมเลย อาศัยหากครับบางเนี่ย อาศัยหาก ก็บ่หลายครับช่วงแรกก็มีแค่นี้แหละมีจุ่มเดียวแหละต้นผักหวานผมก็มาปลูกเพิ่มเอา แล้วอีด้านนั่นครับด้านด้านอีกฝั่งหนึ่งฝั่งฝั่งขามไปกับที่ผมเหมือนกันครับ ข้ามมาทางนี้มันจะมีคลองน้ำแต่เก่ามันเป็นทางสูงนะ คลองน้ำพัน ทางนี้ผมยังผมยังบ่ได้ลงผักหวานครับเนื่องจากต้นทุนมันหลายผมก็เฮ็ดเฮ็ดทดลองไปก่อนครับ โมเมนต์ว่าเฮาสิเฮ็ดเทื่อเดียวปุ้มไปเทื่อเดียวคันมันคันมันบ่บ่ประสบความสำเร็จมามันก็สิทำให้เฮาท้อหลายครับ ผมก็เลยยังบ่ลงแต่ว่า ผมก็ยังมีโครงการว่าผมสิลงอยู่ครับเนี่ยลงผักหวานคือกันนี่หลังจากทางฝั่งนี้ ฝั่งนี้สำเร็จแล้ว ผมก็สิลงฝั่งนั้นคือบ่เกินปีหน้าครับ เนี่ยมันไม่เห็นจังซี่มันภูมิใจได้พี่น้องได้เนี่ยเห็นปะ ต้นที่เขาปลูกกับมือมันกับมือเจ้าของแต่มันใหญ่ขึ้นมาเขาเห็นนี่ครับ ปีหน้าผมก็สิลงฟังนั่นเหมือนกันครับเนี่ย แต่ว่าปีนี้ก็ได้กินเห็ดฟังนั่นแหละครับ เห็ดจะเกิดเห็ดดิน ยามฤดูเห็ดก็จะได้กินฟังนั้น มื้อนี้รีวิวสวนผักหวานให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับมื้อหน้าก็สิค่อยสิไปเบิ่งสวน แนวอื่นเบิ่งสาป่าเบิ่ง สวนไผ่สวน ปักม่วงสวนลำไยว่ามันก้าวมัน ไปฮอดไสแล้ว ที่เฮ็ดไว้ หลังจากทุ่มเทไปหลายปีเฮ็ดมาเรื่อย ก็ พยายามสิถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เพื่อสิเป็นแนวทางผู้ลางคนอาจจะไป เฮ็ดตามันเป็นแต่เฮ็ดบ่อันจังไดพื้นที่เฮาจังซี่เฮาสิปลูกอีหยัง ผมก็ว่าผมได้ทดลองเฮ็ดแล้วว่าป่าแบบนี้ผมปลูกผักหวานสิย่างบ่ผมก็ทดลองมาสามปีนี่ครับทดลองมา แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับในสวนผมทุกตารางสามเมตรนี่ สิมีผักหวานตลอด เราจะบ่ขาดครับเนี่ย ระยะหลักที่พี่น้องเดี๋ยวเห็นหลักขาวๆด้วยขันขันในในกล่องจะเห็นบ่เนาะ นั่นนะคือผักหวานผมมีทุกต้นครับที่มีหลักครับ เนี่ย ที่มีหลักขาวๆแบบนี้ซักไปนี่จะมีต้นผักหวานทุกต้นครับเนี่ยผมจะที่ผมปลูกเนี่ยสายไปเองสิเงากันไปเห็นไหมครับ พี่น้องคือเอาตั้งแต่บนสุดฮอดล่างสุดนี่มันเกิดประมาณแถวหนึ่งบ่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบต้นนะครับแล้วมันจากแถวครับประมาณ สิบกว่าแถวเลยนะครับที่เห็นเนี่ย ก็ถือว่าหลายต้นเติบอยู่ครับบ่ต่ำกว่าสามร้อยหรอกที่บุส่ง <laughs> นี่ครับ ขันอีกจักสองสามปีทั้งหนาพี่น้องขันมันใหญ่บ่สุดต้นนี้ ความภูมิใจแห่งสิหลายกว่านี้ครับ <laughs> ก็เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะแนวทางให้พี่น้องได้เบิงทายพี่น้องได้เบิงว่า ผู้ใดมีปลาอย่างซี่เนี่ยทางเลยพี่น้องทางใต้ไม่ที่บ่เอาไม่ ไม่ตำไม่ไม่เรื่อยเรื่อยตำๆเฮาถางเลยเครือไม้เครืออย่างถางออกมันจะแปลนนั่นสิมันจะเป็นตะยูครับ แล้วเฮาก็มีความคิดว่าสิเฮ็ดอย่างอื่นได้คันเฮาคันเฮาปล่อยหกไว้แบบทั้งนั้นผมท่านได้ถางครับท่านได้ออกครับ เนื่องจากว่าผมท่านได้ปลูกแต่ผมก็เอาออกเครือนึงนั่นแหละทุกปีออกทุกครั้งครั้งละเทื่อ คันแปลนจังซี่นะเฮาจะมีความคิดว่าเฮาจะเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้เลยครับ ทางทางไม้น้อยๆออกให้เหลือแต่ไม้ใหญ่คุ้ม แล้วเฮาเฮาค่อยวางแผนว่าเฮาสิเฮ็ดจังได กับพื้นที่ของเฮาเนาะ นะครับ ผมมาผมมาถือทางอยู่ครับพี่น้องไม่เห็ดผักหวานจริงบางครั้ง บ่ได้เฮ็ดเพื่อว่าเป็นธุรกิจการค้าขายหรอกพี่น้องเขาเฮ็ดไปเพื่อที่จะได้อยู่ได้กิน ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินแต่ว่าเขาเฮ็ดไปแล้วมันก็เป็นความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้เฮ็ดที่ได้ทำ ที่ได้อนุรักษ์ป่าใหม่ไว้บางคนก็เจ้าก็ทำลายเบิดแล้วล่ะ ก็เหลือป่าเข้าไว้ละแต่ยังมีสัตว์ป่ามีหยังเข้ามาอยู่มาอาศัย มือเสาเสียงนกเสียงกาห้องโอ้พี่น้องเอ้ยมีความสุขตื่นขึ้นมา อยู่อยู่บ้านสวน เนี่ยครับไก่กับมีครับว่าแม่นไก่ปลาได้ครับเนี่ย <laughs> ไก่เจ้าของนี่แหละ <laughs> บนไก่ปลาไก่ปลาก็ออกมาผสมพันธุ์ ก็เลยออกพันธุ์เป็นไก่ปลาจังหน่อยอยู่หลังบ้านผมมีไก่ปลาครับไก่ปลาออกมาตลอด นี่ครับ โอ่งน้ำสำหรับเสริมเติม หดต้นผักหวานที่ปลูกไม้ครับเนี่ยครับ ปลูกไม้เจาะน้ำลงสิเลยครับเนี่ยน้ำลงแล้วก็ มันจะลงไปรอเดียทั้งพื้นเลยครับเนี่ยมันจะมันจะซึมลงไปคอยซึมลงไปทั้งพื้น มันก็จะอยู่ได้โดน ถ้าพี่น้องกันพี่น้องมากกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้ครับกดกระดิ่งเพื่อที่เฮ็ดคลิปมาพี่น้องจะได้แจ้งเตือนให้พี่น้องได้รับรู้ว่า ได้รับได้ชมเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องสำหรับช่องบ้านสวนพรมสุวรรณ เศรษฐกิจพอเพียง เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนน้ำไห้น้ำนา เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพื่อความพอเพียง สำหรับที่นี่ก็คิดว่าคือสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ